บัดนี้ วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายพิสุพล ภูสินันทกุล โอเล็กหนึ่งเจ็ดห้า ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง ชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเป คิริสิขระตะเตจันทริเควิมาเน ทีเปรัตเทจคาเม ตะรุวะนะคะหะเน เคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชระทะระ วิสเมยักขะคันทัพพนาคา ทิฏฐันตาสันติเกยัง มุนิวระ วะจะนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมนัสสวนกาโรอยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโรอยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโรอยัมภทันตา สองบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะ ทังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ สามกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สี่ นมัสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าไตรสรณะไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หกสัจจะ กิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา เจ็ดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหาราติกปิราวัตถุสมิงมหาวเน มหาเตภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญ ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ดัสสหิจโรกาธาตุหิเทวตาเยภุยเย นะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโคจตุนังสุทธาวา สุทธาวาส กายิกานังเทวนังเอตะ ทะโหสิอายังโคภควาสักเกสุวิหาราติกปิราวัตุสมิงมหาเนวะ มหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัต ถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ สทาหิจโรกธาตุหิ เทวตาเยปุยเยนะสัน นิปติตาหุนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยวะภควตาเต นุปสังขมายามะ อุปสังขม มิตวาภควโตสันติเกปัน ปัจเจกคาถาภาสยามาติอัตโคตา เทวตาไสยธาปินามาภระวาปุริ โสสัมมัชชิตังวาพาหังปะ ราปัสสะไร ยะ ปัสสาริตังวาพาหังสัมมิชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอินทระหิตาภควโตปุปุระโต ปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวา เทเทตวาเอกมันตังอทังสุ เอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวะ นัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคา ตัม หะอิมังธัมมสมะยังทักขิตาเยวะอป ราชิตาชิตะสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตราภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัต ตโนอุชุกมะกังสุสารทีวะ เนตานะ เนตานิขะเหตวา อินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตเชตวาคีรังเชตวาปาริคัง อินทคีรัง โอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุธา วิมราจักขุมตาสุทันตาสุสุสุ นาคาติ อาตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตขะมัสสะคามิสันติอปยภูมิง ปหายามานุสังเตหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโคภควาภิกขุ อามันเตสิเยปิเยนะภิกขเวทัสสะสุโรกา โลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสัน นิปติตาเหสุงไสยทาปิมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภาวิสันติอนาค ตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตา นังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติไสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคัสสา คิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกัง มนสิกโรธภา สิสามิติเอวัมพันเต ติโคเตภิกขุภควโตปัจจัสโส สุงภควาเอ ตถะโวจะ สีโลกมนุกัส สามิยถากุมาตะ ตะทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพรังปหิตัตตาสมาหิตาปะทุสิหาวาสันลีนาโลกหังสามิสัมพุโชโน โอทาตมะนะสาสุทาวิป สันนมะนาวิละลา ปิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิรวัตถเว ตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะคะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมานุสสานะทัสสนัง อัปเปเกส สตมัทธคุงสหัสสังอาทาสัตตริงสตังเอเกสหัสสานัง อมานุสสานะมัทธสุง อัปเปเก นันทมัทธคุงทิสาสัพ พา ภุพุทธาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะ ววัคคิตชิต ตวานาจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตายัตจิตสามิคิราหิอนุปุพพโส สัตตสหัสสาวายคา ภุมมากาปิราวัต ทวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาหิมาวตายัคขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายคานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสราสะสหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสสามิตาปัญจสตายคานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชคาหิโกเวปุนรัสสะนิเวสนัง พิโยนังสะตะสหัสสังยัคขานังปะ ยิรูปัสติปาสติกุมพิโรราชคาหิโกโสปาคะสมิติงวนัง